สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาแกนนำฐานท่าปลาคาเฟ่ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ค่ะ หนูนางน้ำฝนสว่างทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญาทิพย์บรรเทาพิษค่ะ
และดิฉันค่ะ นางเมตตาขันเชียงค่ะ ค่ะ พวกเราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับกาแฟของตำบลนางพญา กาแฟที่ปลูกมากในตำบลนางพญามีอยู่สองสายพันธุ์ คือโรบัสต้าและอาราบิก้า ซึ่งจะมีการปลูกแซมในสวนทุเรียน ของคนในชุมชนตำบลนางพญา หลังจากเก็บทุเรียนแล้วคนในชุมชนตำบลนางพญาเก็บเมล็ดกาแฟดิบมาขาย ในราคาถูกจึงมีการรวมกลุ่ม โดยนำเมล็ดกาแฟดิบมาตากแห้ง คั่วบด และพัฒนาคิดสูตรการชงกาแฟ การใช้เวลาในการลองผิดลองถูก จนได้สูตรที่แน่นอน จึงทำให้กาแฟของตำบลนางพญามีรสชาติหอม อร่อย กลมกล่อม สร้างรายได้ให้กับตนเอง และคนในชุมชน โดยมีการจัดทำบัญชี รายรับรายจ่าย เพื่อให้ทราบถึงต้นทุนกำไรของสมาชิกในกลุ่ม จะทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นกับคนในชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์กาแฟของตำบลนางพญาอีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการเรียนรู้การชงกาแฟดริปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีดังนี้ค่ะ
ค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะนำเม็ดกาแฟที่คั่วบดเสร็จแล้วนะคะ ใส่แก้วดริปค่ะ 3 ช้อนนะคะ แล้วเราจะใช้น้ำร้อน 225 ml นะคะ ด้วยการดริป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพัก กาแฟที่เราดริปได้นะคะ พักไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมนมจืดค่ะ 45 ml เทใส่แก้วนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน 45 ml ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอค่ะ เสร็จแล้วเทกาแฟที่ได้จากการดริปเทใส่แก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอค่ะ เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนำกาแฟที่เราชงเสร็จแล้วเทใส่แก้วนะคะ เสร็จแล้วเทนมจืดใส่นิดนึงค่ะ เพื่อความหวานมันอร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ความรู้การชงกาแฟนะคะ เราต้องรู้ประวัติความเป็นมาของเมล็ดกาแฟ งบประมาณที่ต้องใช้ แหล่งวัตถุดิบ อุปกรณ์ ขั้นตอนการทำ การใช้อุปกรณ์ และตลาด หาตลาดในการขายเมล็ดกาแฟ และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ด้านคุณธรรม เราต้องขยัน อดทน เพียรพยายาม ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสมาชิกในกลุ่ม มีความสะอาดถูกสุขลักษณะค่ะ หลักการความพอประมาณ ใช้วัสดุอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ สถานที่เหมาะสม ระยะเวลาเหมาะสมกับการชงกาแฟ มีการมีเหตุผลส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัวและคนในชุมชน การชงกาแฟให้เข้ากันเพื่อได้รสชาติที่อร่อยลงตัว มีภูมิคุ้มกัน การวางแผนอย่างมีขั้นตอน สะอาด ถูกสุขลักษณะค่ะ สี่มิตินะคะ วัตถุสร้างรายได้ ลดรายจ่ายและได้กาแฟที่อร่อย เพิ่มมูลค่าค่ะ ด้านสังคมปฏิสัมพันธ์ผู้มาบริการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คนในกลุ่ม ด้านสิ่งแวดล้อม รักษาความสะอาดใช้แก้วกระดาษ กากกาแฟที่ชงแล้วเรานำไปทำเป็นสบู่ขัดผิวและไปทำปุ๋ยค่ะ ด้านวัฒนธรรม มีการใช้ภูมิปัญญาในการทำของคนในท้องถิ่นมาเป็นเอกลักษณ์การสืบทอดและการอนุรักษ์สายพันธุ์กาแฟค่ะ สี่มิติโดยได้นำศาสตร์พระราชาเรื่องการพออยู่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์สากล สาระวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ เรื่องการขยายอาชีพในกลุ่ม ศาสตร์ท้องถิ่น ผู้ให้ความรู้การเพาะปลูกกาแฟ การเก็บเกี่ยวเมล็ด การคั่ว การดริป โดยปราชญ์ชาวบ้าน โดยนางสาวทองยิ้มสวยสุด ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านของตำบลนางพญา
ค่ะ กลุ่มท่าปลาคาเฟ่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ